กลับมากันต่อนะคุณผู้ชมขานะคะสำหรับช่วงนี้นะคะอยู่กับสบู่ กลีเซอรีนแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์มาดามหลุยนะคะแล้วก็ทำด้วยแม่ตือด้วยนะครับเขาร่วมหุ้นกับแม่ตือทำกันเลยนะคะพี่เต๋าบอกก่อนนะคะว่าสบู่ทั่วไปเนี่ยมันจะผสมไขมันสัตว์นะคะฟองที่ได้รับเนี่ยของสบู่ทั่วไปมันจะทำให้ผิวเรากร้าน คุณอาจจะอาบแล้วมันราคาถูกก็ละไม่กี่บาทเราไม่ว่ากันแต่ถ้าเกิดใครอยากจะบำรุงผิวนะคะขั้นลึกเนี่ยนะคะแล้วพี่เต๋าบอกเลยว่ากลีเซอรีนเนี่ยในยุโรปกับในอเมริกาเขาจะใช้กลีเซอรีนกันนะคะเขาจะไม่นิยมใช้ไขมันสัตว์เขาจะใช้สบู่กลีเซอรีนนะคะกินเป็นกลีเซอรีนแบบร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะมันแตกต่างจากสบู่ทั่วไปอย่างไรเมื่อวานลองใช้แล้วพี่เต๋าบอกเลยนะคุณผู้ชมนะหนึ่งนะคะเขาจะมีตะข่ายให้นะรันนะคะเขาจะมีตะข่ายให้นะแล้วก็คุณผู้ชมเนี่ยเอาสบู่เนี่ยตะข่ายโดนน้ำไปเสร็จปั๊บเนี่ยแล้วคุณก็ฟอกฟอก ฟองไม่ใช่ฟองธรรมดามันเป็นครีมฟอง มันเป็นครีมฟองเดี๋ยวพี่เต๋าหยิบมาให้ดูนะมันเป็นครีมฟองนะคะนี่นะคะมันมีทั้งหมดสามสีแต่ละสีเนี่ยมันแตกต่างกันมันเป็นครีมฟองอย่างนี้เลยนะคะพอโดนน้ำไปเสร็จปั๊บเนี่ยมันจะเกิดครีมฟองขึ้นมาเลยแล้วคุณก็ขัดสครับไปเลย สิ่งที่จะได้รับหนึ่งนะคะผิวจะสะอาดสองไม่เอาน้ำหล่อเลี้ยงผิวออกนะคุณผู้ชมนะคะดิฉันใช้แล้วดิฉันบอกเลยว่า ผิวดีแล้วก็ดีทั้งคืน นะคะเพราะว่ามันเป็นกลีเซอรีนแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วเขาไม่ใส่สารพาราเบนนะครับผู้ชมนะครับพาราเบนนี่ก็เป็นสารที่ทำให้ผิวเราแก่นะคะแล้วก็ใช้ได้ทั้งผิวหน้าแล้วก็ผิวกายเพราะมันคือกลีเซอรีนเนื้อสบู่แน่นแข็งไม่เละไม่แหลกไม่เหลวคามือค่ะนะคะมีสามสูตรให้เลือกนะคุณผู้ชมนะครับสูตรสีส้มอุดมด้วยวิตามินซีและวิตามินอ ี เมื่อวานบอกเลยว่า ปัง ปังมากนะคะช่วยผลัดเซลล์ผิวนะคะแล้วก็ปรับสีผิวของคุณให้สว่างสีผิวของคุณจะสม่ำเสมอบริเวณไหนที่ด้านๆลองทาดูฟอกดูมันจะเป็นครีมฟองออกมาเลยเป็นครีมฟองนะคะสูตรที่สองนะคะนั่นก็คือสูตรนะคะนาโนไว้นะคะสีม่วงแต่เนื้อสบู่จะเป็นสีขาวตัวนี้เดี๋ยวจะเอาไปใช้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะใครที่มีปัญหากระฝ้าจุดด่างดำหรือรอยแดงรอยดำที่เกิดจากสิวลองใช้ดูจะมีครีมฟองไม่ทิ้ง สารตกค้างแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยนะคะเป็นครีมฟองที่ล้างออกง่ายฉ่ำผิวผิวไม่แห้งไม่ล้างน้ำหล่อเลี้ยงผิวออกไปเลยกล้าการันตี สูตรต่อไปนะคะเหมาะสำหรับคนชอบออกกำลังกายนะคะสำหรับสูตรสีเขียวนะคุณผู้ชมนะคะตัวนี้จะป้องกันแบคทีเรียนะคะระงับกลิ่นกายนะคะเหมาะสำหรับคนที่มีปัญหาสิวบริเวณหลังนะคะหรือว่าบริเวณตรงส่วนไหนของร่างกายที่มันขึ้นเม็ดผดผื่นคันลองใช้ตัวนี้ดูนะคะแล้วก็ตัวนี้เนี่ยนะคะกลิ่นจะเหมือนชาเขียว ครีมฟองนุ่มนะคะและไม่ล้างน้ำหล่อเลี้ยงผิวออกไปพี่เต๋าบอกเลยว่าของดีของจริงนะคะต้องเป็นสบู่ของมาดามหลุยเท่านั้นค่ะวันนี้มาพร้อมนะคะโปรโมชั่นพิเศษนะคะ ซึ่งมันคือกลีเซอรีนมันไม่ใช่ไขมันสัตว์เพราะฉะนั้นราคาก็จะเป็น exclusive อีกแบบหนึ่งนะคะสบู่มาดามหลุยหนึ่งสิบสองซองคละสีสี่ซองราคาปกติหกร้อยยี่สิบสี่บาทนะคะวันนี้โปรโมชั่นในรายการเม้าท์มันคันปากเพียง สี่ร้อยแปดสิบเก้า บาทเท่านั้นจัดส่งฟรีทั่วไทยจัดส่งไกลทั้งสยามประเทศพี่เต๋าบอกก่อนนะคะไม่ใช่สกัดจากไขมันสัตว์ทำจากกลีเซอรีนแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ รายได้ส่วนหนึ่งนะคะจะนำไปสนับสนุนนะคะวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีกนะคะ สองพันยี่สิบสี่ และ สองพันยี่สิบห้า สนใจทักไลน์มาได้เลยนะคุณผู้ชมนะคะหรือสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นด้านล่างนะคะไลน์ของเราก็ แอดนะคะ เอ็ม ดี แอล เอส นะคะอ่ะช่วงนี้ต้องขอขอบคุณมาดามหลุยด้วยนะคะมากันที่โพล นะคะมาที่โพลมิสยูนิเวิร์สก่อนนั่นแหละเนาะ ขอดูโพลมิสยูนิเวิร์สก่อนตอนนี้เนี่ยนะคะมิสยูนิเวิร์สก็ประกวดใกล้จะจบแล้วนะคะสำหรับตัวแทนประเทศหนึ่งร้อยสามสิบสองประเทศนะคุณผู้ชมขานะคะมีสาวงามหลายคนเนี่ยก็ทยอยตบเท้าเข้าโพลกันมาแล้วนะคะอย่างล่าสุดที่ประกวดจบไปก็เนปาลนะคะแล้วก็สเปนนะคะเดี๋ยวรอเวียดนามก่อนนะคะว่าเวียดนามของเราเนี่ยจะก้าวเข้าสู่โพลได้หรือไม่นะคะเพราะตอนนี้ต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าโอกาสที่มันจะผ่านเข้ารอบสามสิบคนสุดท้ายในหนึ่งร้อยสามสิบประเทศซึ่งจะมีนางงามหนึ่งร้อยสองประเทศตุ๊บนะคะ หนึ่งร้อยสองประเทศตุ๊บและมีแค่สามสิบคนที่จะผ่านเข้ามาได้นั้นเนี่ยนะคะจะมีใครบ้างแล้วใครที่จะมีโอกาสเบียดขึ้นมาได้บ้างนะคะเรามาดูโพลอันนี้นะคะมาจากโพลลาตินอเมริกานะคะนิวซีแลนด์ยังเกาะอยู่นะคุณผู้ชมนะคะนิวซีแลนด์เมื่อวันก่อนยังอยู่โพลบนวันนี้ร่วงแล้วนะคะคุณผู้ชมนะคะอันนี้สิบเจ็ดคนสุดท้ายแล้วล่ะเนาะสิบเจ็ดคนสุดท้ายนิวซีแลนด์ร่วงลงมานะคุณผู้ชมนะคะแล้วก็มาที่ อัลเบเนียนะคะอัลเบเนียนะคะหน้าแปลกๆทรงแปลกๆนะคะไม่รู้ว่าจะเข้าหรือร่วงดีนะคะดิฉันยังไม่เห็นหุ่นนะคะต้องดูหุ่นก่อนนะคะอีกคนนึงค่ะโกเตมาลามาแรงมากนะคะมาแรงทุกโพลเลยสำหรับสาวงามจากอเมริกากลางคนนี้นะคะโกเตมาลานะคะส่งมาหลายปีส่งมานานส่งมาอย่างยาวนาน แปดสิบ เก้าสิบ สองพัน สองพัน ต้นๆจนถึงปัจจุบันไม่เคยมีปีไหนที่โกเตมาลาจะไม่หยุดส่งโกเตมาลาขยันส่งมากปีนี้ขอให้ผ่านเข้ารอบและเป็นกำลังใจให้สาวงามโกเตมาลาด้วยนะคะอันดับที่สิบสี่นะคะชิลีนะคุณผู้ชมขานะคะเคยได้หนึ่งเดียวไปแล้วปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด นะคะซิซิเลียโบลาโคปีนั้นประกวดที่ประเทศสิงคโปร์นะคะจับมือกับอิตาลีนะคะปาซิซิเลียได้ไปนะคะแล้วก็ไปเป็นพิธีกรช่องเทเลมอนโดนะคะปัจจุบันก็ยังไม่มีสาวงามจากประเทศชิลีคนไหนปาดเข้ามาได้เลยนะคะสำหรับตำแหน่ง Miss Universe นะคะ เกรทบิเทนนะคะเกรทบิเทนสิบสามสวยค่ะคนนี้สวยนะคะเหมือนนางแบบสบู่เลยนะคะโอ้คนนี้สวยนะคะเกรทบิเทนก็ประกวดเยอะนะคะประกวดบ่อยนะคะถ้าเกิดจำไม่ผิดนะคะคนสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นน่าจะเป็นปีมาริยามั้งที่ผ่านเข้ารอบซึ่งก่อนหน้านั้นก็จะเป็น สองพันสิบสาม มั้งนะคะที่ประเทศรัสเซียนะคะเกรทบิเทนนะคะเกรทบิเทนก็ส่งมาก็ยังสวยอยู่นะคุณผู้ชมนะคะมากันต่อเลยนะคะที่ประเทศเอลควาดอร์นะคะเอลกวาดอร์ก็ยังไม่มีสาวงามจากประเทศเอลกวาดอร์คนไหนคว้าตำแหน่งมิสยูนิเวิร์สนะคะเกรทบิเทนก็เช่นเดียวกันนะคะ ยังไม่มีเอลกวาดอร์คนไหนคว้าตำแหน่งมิสยูนิเวิร์สเลยนะคะก็เป็นกำลังใจให้เธอด้วยนะคะเกอร์ซาวนะคุณผู้ชมขานะคะจับมือเต็มที่มาไกลสุดสมัยก่อนยุคเก้าสิบนะคะหรือว่าหลายๆยุคเนี่ยก็จะได้แค่นางตกนางรองนะคะมาเต็มที่ไกลสุดก็คือรองอันดับหนึ่งเท่านั้นนะคะปีนี้ก็เป็นกำลังใจให้เธอด้วยเช่นเดียวกันนะคะอันดับสิบนะคะมาสาวงามจากยุโรปนะคุณผู้ชมนะคะยุโรปหนึ่งเดียวจากนี้คือยุโรปนะฮะ ก็คือประเทศเนเธอร์แลนด์นะคะเนเธอร์แลนด์คนนี้สวยนะคะเป็นสาวสไตล์ยุโรปนะคะไกลสุดของเธอเคยคว้ามาแล้วนะคะสำหรับตำแหน่ง Miss Universe หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า นะคะที่เมืองแคนคูนนะคะประเทศเม็กซิโกนะคะแองเจล่าวิสเตอร์หลังจากนั้นก็ได้นางรองบ้างเข้าบ้างไม่เข้าบ้างนะคะปีที่แม็กซ์ปีที่ลูปิต้าโจนได้ก็แค่นางรองเหมือนกันนะคะมีหนึ่งเดียวเท่านั้นนะคะมากันที่สาวงามจากประเทศฝรั่งเศสนะคุณผู้ชมนะคะก็ปาดไปปาดมานะคะจนได้คุณหมอไอมาเรียบร้อยแล้วปีนี้เบอร์เก้าเลยนะคุณผู้ชมค่ะสำหรับฝรั่งเศสคนนี้สำหรับพี่ก็ถือว่าสวยดีนะคะเพราะฝรั่งเศสส่วนใหญ่จะชอบส่งสาวผิวสีมานะคะ ซิมบับเวนะคะคุณผู้ชมค่ะส่งมั่งไม่ส่งมั่งนะคะส่งบ้างไม่ส่งบ้างนะคะสำหรับสาวงามซิมบับเววันก่อนยังอยู่โพบนวันนี้ล่วงมาเป็นอันดับแปดเรียบร้อยแล้วสำหรับสาวงามจากแอฟริกานะคะซิมบับเวเวลาแนะนำตัวเธอก็จะอยู่ท้ายๆเพราะว่าประเทศของเธอขึ้นต้นด้วยตัว Z นะคุณผู้ชมขานะคะคนสุดท้ายที่เข้านะคะก็คือปี สองพัน นะคะปีกับลาลาลัตต้านะคะซิมบับเวนะคะมากันต่อเลยนะคะสำหรับประเทศเจ้าแห่งนางงามนะคะไม่ต้องนับนะคะว่าเข้ามากี่ครั้งเพราะนับไม่หวาดไม่ไหวนางรองนี่ตั้งแต่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง เก้าสิบสาม เก้าสิบสี่ นะคะบ้านอยู่นครนายกนะคะจนมาล้างไพ่ได้ล้างคำสาปได้นะคะปีเปาลีน่านะคะนั่นก็คือสาวงามจากประเทศโคลัมเบียนะคะโคลัมเบียนะคะ อยู่ติดกับเวเนสาวงามสวยไม่ได้แพ้เวเนเลยนะคุณผู้ชมนะคะแต่ความโดดเด่นความฮอตยังแพ้ต้องยอมรับว่าสวยคนละแบบเพราะโคลัมเบียเนี่ยก็จะส่งเป็น pattern เดิมๆมาแต่ก็ถามว่าสวยไหมสวยมากนะคะ มากันอีกอันหนึ่งครับคุณผู้ชมนะคะจากแถบแคริบเบียนนะคะสาวงามจากประเทศนี้ก็ได้มงมาโอ้ต้องหลายคนเหมือนกันนะคะนางรองก็เยอะมงก็เยอะมงคาบ้านก็มงมาแล้วสำหรับนางงามจากประเทศปัวโตริโกนะคุณผู้ชมนะคะก็ขึ้นมาเรื่อยๆเลยนะคะยังไม่ตกยังไม่ตกแล้วก็ยังไม่ขึ้นไปกว่านี้นะคะ อีกหนึ่งคนนะคะน่าจะมีเพียงหนึ่งเดียวนะคะที่เคยคว้าตำแหน่งมิสยูนิเวิร์สมานั่นก็คือสาวงามจากประเทศเปรูนะคะปีนี้เปรูจะเปได้ขนาดไหนก็ต้องติดตามด้วยเช่นเดียวกันค่ะนะคะ มาอันดับสี่นะคะล่วงลงไปเรื่อยๆเลยทีเดียวนะคะสำหรับเพื่อนบ้านของเราแดนพันเกาะนะคะสาวงามจากฟิลิปปินส์ศึกหนักของเธอในปีนี้เนี่ยนะคะเธอต้องเจอทั้งซิมบับเวและก็สเปนนะคะซึ่งมีรูปลักษณ์ใกล้ๆกันนะคะก็ต้องมาดูกันว่าเธอจะอยู่หรือเธอจะไปหรือเธอจะเป็นเลียมอวอร์ดนะคะแต่เชื่อว่า top สามสิบยังต้องมีเธอแน่นอน top สิบสองไม่รู้ไม่กล้าทายนะคะอาจจะมีหรืออาจจะไม่มีก็ได้นะคะเพราะว่าสาวผิวสีปีนี้ต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าสวยเกือบทุกคนมากันดูที่โพบนกันค่ะคุณผู้ชมขานะคะสำหรับอันดับสามนะคะเจ้าแม่นางงามแห่งฝั่งลาตินอเมริกานะคะนั่นก็คือเวเนซุเอลาไม่ต้องนับนะคะไม่ต้องนับเพราะกูนับไม่ทันแล้วค่ะนะคะเพราะว่านางงามประเทศนี้เนี่ยนะคะคว้าหมดแล้วบนโลกใบนี้นะคะไม่มีเวทีไหนที่ไม่เคยคว้าคว้ามาเกือบหมดแล้วนะคะคิดว่าน่าจะหมดแล้วนะคะสำหรับสาวงามจากประเทศเวเนซุเอลานะคะเวเนคือเวเนค่ะคุณผู้ชมค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องมาจับตามองกันต่อไปว่าเวเนเนี่ยนะคะปีนี้จะคว้าได้อีกหรือไม่นะคะอันดับสองไต่ระดับขึ้นมาเรื่อยๆเลยนะคะสำหรับไต่แลนเดียนะคะโอปอสุชาตาช่วงสีนะคุณผู้ชมขานะคะขยับขึ้นมาเรื่อยๆมีการส่ง portrait มีการปล่อยภาพถ่ายแบบชุดชุดราตรีมานะคะให้เห็นถึงความเปลี่ยนแปลงนะคะบางวันก็เป็นลาตินอเมริกาบางวันก็เป็นสาวเอเชียบางวันก็ใสๆน่ารักนะคะทำให้ตอนนี้เนี่ยนะคะความแข็งแกร่งความเป็นจ่าฝูงของเอเชียทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่ประเทศไทยประเทศเดียวเท่านั้นค่ะอีกหนึ่งคนนะคะพี่ก็ต้องยอมรับว่าโคตรสวยนะคะคุณผู้ชมค่ะมีความละม้ายคล้ายอามิเลียเวกานะคะมีความละม้ายคล้ายอามิเลียเวกานะคะนางงามรุ่นพี่ของเธอนะคะแล้วก็ประเทศเดียวกันนั่นก็คือโดมินิกันรีพับลิกนะคะภาพเคลื่อนไหวสวยตัวจริงน่าจะสวยมากนะคะเพราะว่าดิฉันได้เห็นภาพเคลื่อนไหวของเธอแล้วเธอสวยเหลือเกินสวยกับตีนค่ะนะคะก็ต้องมาลุ้นกันนะคะโดมินิกันไทยแลนด์เวเนนะคะทุกคนสวยแตกต่างกันไปหมดแต่ว่าสุดท้าย มีสมองหรือไม่ก็ต้องติดตามด้วยเช่นเดียวกันนะคะอ่ะมากันอีกหนึ่งเวทีนะคะสำหรับการประกวดเวทีน้องใหม่นะคะจัดโดยนะคะแล้วก็มีประธานไม่น่าจะเป็นประธานนะจัดโดย จัดโดยอ่ะคุณป้ามาแล้วกันเนาะคุณป้าพอลล่านะคะคุณป้าพอลล่าปีนี้นะคะคุณป้าเขาบอกว่าตื่นตั้งแต่ตีสี่ตีห้ากันเลยทีเดียวนะคุณผู้ชมนะคะเพราะคุณป้าเนี่ยก็เริ่มทำกับข้าวขายอีกแล้วนะคุณผู้ชมนะขายกงขายแกงนะคะไม่ว่าจะเป็นแกงหมูแกงหมูแกงเป็ดแกงไก่นะคะแกงปลาไหลแกงปลาดุกคุณป้าทำเก่งมากนะคะเห็นไหม ร้านอาหารของคุณป้าเนี่ยนะคะต้องบอกไว้ก่อนว่าลดลดนะคุณผู้ชมขานะคะเดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าในสังกัด misscosmo ของคุณป้านี่นะคะมีใครเข้าโพลบ้างใช่ไหมลัน อ่านะคะมากันที่โพลล่างอ่ะของคุณผู้ชมขานะคะคุณป้าจะปรุงแกงอร่อยหรือเปล่านะคะ อินเดียค่ะคุณผู้ชมขานะคะอินเดียคนนี้นะคะดูไม่เป็นอินเดียเท่าสักเท่าไหร่นะคะดูเป็นอ่าดูเป็นเอเชียนิดนึงแต่ไม่เป็นไม่ไม่ได้ไม่ดูคมเป็นอินเดียนะคะ อ่าอะไรเนี่ยออสเตรเลียเหรอคะโอ้ยประเทศลูกรักของป้าอีกหนึ่งประเทศนะคะคุณผู้ชมขาก็มาด้วยเช่นเดียวกันนะคะเซาท์แอฟริกานะคะแกงกันไปแกงกันมาจนพีไอเนี้ยสปอนเซอร์หลุดนะคะสมัยก่อนตอนป้าถือนะคะก็ยังเข้ามานะคะเพราะเป็นลูกรักของป้านะครับลองทรงก็มงได้ก็เคยได้มาแล้วจนลูกค้าหลุดไปแล้วหนึ่งตัวนะคะเวเนซุเอลานะคะก็ต้องมีบ้างไม่มีบ้างแล้วแต่อารมณ์ป้านะคะปัวโตริโกนะคะก็ต้องมีนะคะเพราะอยู่ใกล้ๆบ้านป้านะคะมาเลเซียนะคะสวยมากเลยค่ะมาเลเซียคนนี้นานๆจะเจอสาวมาเลเซียลูกผสมนะคะเพราะปกติจะส่งอาหมวยมาตลอดนะคะมากันต่อที่เนเธอร์แลนด์นะคะคุณผู้ชมขานะครับคนนี้ก็สวยนะคะแล้วมากันติดๆกับประเทศแคนโบเดียนะคะเมียงพระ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  แต่ไม่เหมือนแคนโบเดียนะ นะ เหมือนกับลูกครึ่งนะแต่สวยนะแต่สวยนะครับเมียงพระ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  อ่ะ เปรูนะคะอ่ะเปรูก็ลูกรักป้านะคะไทยแลนด์นะคะก็เป็นลูกเลี้ยงนะคะป้าก็ให้กินบ้างไม่ให้กินบ้างแล้วแต่อารมณ์ป้านะคะเออก็เป็นกำลังใจให้น้องมุกด้วยเช่นเดียวกันนะคะฮอนดูรัสนะคะกูว่าไทยแลนด์สวยกว่าฮอนดูรัสอีกนะคะฮอนดูรัสก็ใช้ได้ค่ะนะคะชิลีนะคะอ่ะก็ใช้ได้นะคะเวียดนามโอ้คนนี้ลูกรักสุดๆลันลูกรักป้าเลยป้าเอามาเลี้ยงแต่อ้อนแต่ออดนะคะป้าดูแลอย่างดีมากันอีกคนนึงนะคะอินโดนีเซียสวยมากนี่ก็ลูกรักคุณป้าพรเช่นเดียวกันนะคะนิวซีแลนด์นะคะอ่ะมาด้วยนะคะปีนี้จะทำฝันได้สำเร็จหรือไม่ก็ต้องติดตามมากันที่โพบนนะคะสำหรับ misscosmo นะคะโดมินิกันรีพับลิกนะคะก็ลูกรักป้านะคะอันดับสี่นะคะ ยู เอส Virgin Island นะคะส่งทุกปีส่งแข่งกับ British Virgin Island ตุ๊บบ้างเข้าบ้างแต่ส่วนใหญ่ไม่ค่อยเข้านะคะเน้นเข้าร่วมไม่เน้นเข้ารอบแต่ป้าก็ให้โพบนด้วยเช่นเดียวกันนะคะโคลัมเบียนะคะถึงแม้ว่าเมื่อก่อนป้าจะประกาศผิดนะคะแต่ป้าก็สงสารให้ถึงรอง รองอะไรนะให้ถึงอันดับสอง ยู เอส เอ ถิ่นกำเนิดบ้านป้านะคะป้าไม่ทิ้งนะคะเพราะถ้าเกิดป้าทิ้งป้าก็จะโดนแกงนะคะลูกรักเบอร์หนึ่งของป้าป้าไปไหนก็ต้องมีนะคะแล้วก็เป็นตามโพลเป็นตามคาดมาโดยตลอดนะคะสำหรับลูกรักเบอร์หนึ่งของป้านั่นก็คือ The Philippines นส์นะคุณผู้ชมค่ะนะคะหมูหวานนะคะขึ้นอันดับหนึ่งนะคะตามโพลของป้าแน่นอนนะคะแกงปีนี้ของป้าจะอร่อยขนาดไหนนะคะจะเป็นแกงเทโพแกงเขียวหวานแกงมัสมั่นนะคะหรือจะเป็นแกงหอยแกงเป็ดนะคะหรือจะเป็นแกงวัวนะคะก็ต้องติดตามด้วยเช่นเดียวกันสำหรับการประกวด misscosmo นะคะ เดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งก่อนกับคุณผู้ชมนะคะ ซื้อซื้อเลยตัวนี้ สบู่นะคะสบู่มาดามหลุยพี่เต๋าบอกก่อนเลยว่าใส่เข้าไปใน ตัวสลายไอ้สลาหลายวะ <laughs> ใส่ลงไปในตัวตะข่ายตัวตะข่ายโดนน้ำเสร็จปั๊บฟองไม่ใช่ฟองปกติเพราะเขาเป็นกลีเซอรีนแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์มันจะเป็นครีมฟอง มันจะเป็นครีมฟอง มันไม่ใช่เป็นฟองที่ทำจากไขมันสัตว์ไอ้นั้นผิวกร้านใช้ยังไงก็แก่ แต่ตัวนี้บำรุงร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่แตก ไม่เละ ไม่หด กลิ่นหอมกำลังดีแล้วผิวใสตั้งแต่ครั้งแรกสำหรับมาดามหลุยนะคะมีสามสูตรค่ะสูตรสีส้มนะคุณผู้ชมค่ะวิตามินซีวิตามินอีผัดเซลล์ผิวสูตรสีม่วงนะคะ นาโนไวท์นะคะผิวจะเนียนกระจ่างใสออร่านะคะเดี๋ยววันนี้จะเอาไปใช้นาโนไวท์ชอบมากนะคะสูตรสีเขียวนะคะป้องกันแบคทีเรียกลิ่นกายเหมาะสำหรับคนออกกำลังกายลองใช้ดูนะคะสบู่ที่มันดีๆเนี่ยนะคะหาไม่ได้ยากนะคุณผู้ชมนะคะเพราะฉะนั้นต้องนึกถึงมาดามหลุยกับแม่ตือเท่านั้นนะคะราคาปกติสิบสองซองคละสีนะคะสี่ซองราคาปกติอยู่ที่หกร้อยยี่สิบสี่บาทวันนี้โปรโมชั่นในรายการเม้าท์มันส์คันปากเหลือเพียงสี่ร้อยแปดสิบเก้าบาทจัดส่งฟรีทั่วไทยจัดส่งไกลทั้งสยามประเทศรายได้ส่วนหนึ่งจะนำไปสนับสนุนวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีก สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบห้า สนใจทักไลน์มาได้เลยที่ขึ้นด้านล่างนะคะ แอท เอ็ม ดี แอล เอส นะคะหรือสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นด้านล่างลองเปลี่ยนสบู่ในห้องน้ำของคุณมาเป็นมาดามหลุยแล้วคุณจะรู้ว่าความสวยมีอยู่จริงนะคะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งก่อนเนาะล่ะเนาะ ช่วงหน้าช่วงหน้ามีข่าวใครเหรอลูก <coughs> คุณแม่ลีน่าใช่ไหม ไม่กินไข่พะโล้เอสุปชัย พี่เอต้องเอาไข่ไปให้คุณแม่กินแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวคุณแม่ก็จะด่าไม่หยุดนะคะอาจจะเป็นยังไงต้องติดตามช่วงนี้พักสักครู่ค่ะ
ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะคลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ